ไปกันพี่น้องวันนี้ เราจะเอากุญแจไปล็อก ล็อกต้นกระเทียมป่า <laughs> ไป <laughs> โครงการใหม่ต้นกระเทียมป่า พี่น้องเห็นบ่อันผักเสียนกำลังออก เออ นี่ต้นผักเสียน นี่ แต่วันนี้โครงการเราคือ ล็อกต้นกระเทียมพี่น้อง เออ ล็อกก่อนเด้อ ล็อกก่อน ล็อกต้นกระเทียมก่อนจะล็อกไว้ เออ นั่น ล็อกเลยจ้ะ ใส่กุญแจล็อกเรียบร้อย นี่ อืม นี่ ล็อกเรียบร้อยพี่น้อง ห้ามขโมยห้ามลักเด้อผู้ใดน่ะมาหาลักกระเทียมป่าข่อยเด้อข่อยล็อกไว้เรียบร้อย เออพูนกำลังงาม เห็นไหม เรียบร้อยจ้า ล็อกแล้ว